สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับบ่าวก๊อฟครับอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องบ้านสวนแม่ปอชาแนลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางบ่าวก๊อฟนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ กล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ก็ทางแม่ปอนะครับได้ซื้อมานะฮะ ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้น้องก็ ออกหน่อนะครับ เยอะเลยนะฮะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับว่าทำยังไงนะครับ ให้หน่อของน้องออกเยอะนะครับ ใช้เวลาแค่สามเดือนนะฮะ ก็ พาชมครับ ครับก็นี่เลยนะครับ นี่ ออกเยอะเลยนะครับอาจจะนับหน่อนะครับ นี่ครับก็จะมีหนึ่งหน่อครับสองหน่อสามหน่อสี่หน่อนะครับอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ ห้าหกเจ็ดเจ็ดหน่อนะครับ ก็ ต้นนี้ก็ต้นแม่ก็อายุสามเดือนครับปลูกประมาณเดือนพฤษภาครับ น้องก็ตากแดดใบ เขานั่นครับ ใบเขาจะ ร่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างบนมันก็ครับไม่ได้ทำสแลมให้นะครับ ก็จะ ปลูกเอาหน่อนะครับ เอาหน่อไป ขายต่อนะครับเผื่อมีคนจองครับ บางหน่อก็มีคนจองไว้แล้วนะครับ ก็ มันจะมีต้นเผือกอยู่สองหน่อนะครับ ก็คือเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีจะจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำการแก้ปัญหานะครับ ให้ ไม่ให้มันให้หน่อเผือกมันหายไปนะครับ ก็คือเราจะขุดขุดขึ้นมาครับ แล้วก็ไปชำไว้ใหม่ นะครับ ก็ก็รอชม คลิปต่อไปนะครับว่า แก้ปัญหาให้มันหายเผือกนะครับ ก็คือหน่อที่เป็นเป็นเผือกครับก็คือ เขาครับสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลย เป็นเผือกหมดเลยนะครับ อ่าทีนี้ทีนี้เรามา อ่าฟังนะครับวิธี วิธีการนะครับ เอาอะไรใส่นะครับ ให้ออกหน่อเยอะขนาดนี้นะครับ อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ข้างล่าง ก็จะมีเศษอ่าเศษอะไรเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมอโลคาเซียนี่อโลคาเซียก็ยัง งามเลยนะครับเห็นไหมครับ แบ็กเมจิก เป็นพุ่มอย่างงามเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ เลมอนก็มีนะครับ ก็คือนะครับ อ่าส่วนผสมอ่า ที่เอามาใส่นะครับ ทีแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่า อ่าทางหมอก๊อฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อ่าทำไม อ่า อ่ามันอ่าออกหน่อเยอะขนาดนี้นะครับ อ่าก็คือนะครับตอนแรกก็เอา เอากากมันนะครับที่เหลือนะครับเหลือจากการทำเห็ดนะครับ ทำเห็ดของบ่าวก๊อฟนะครับ ก็เลยเอามาใส่นะครับ กากมันกากมันสำปะหลังของเราเนี่ยครับ เอามาใส่นะครับ อ พอเอามาใส่นะครับ ได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละครับจำไม่ได้นะครับ ก็แทงหน่อขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับนี่ เต็มเลยครับ ก็กากมันก็เหลือจากการทำเห็ดก็ ส่วนผสมที่ที่ที่สมทำเห็ดก็คือจะมีกากมันนะครับ แล้วก็จะมี กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลแล้วก็ EM นะครับ แล้วก็ปูนขาวนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับให้หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง น้ำประปานะครับ เอาเอาน้ำฝนหรือน้ำ ธรรมชาติดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีส่วนผสมของคลอรีนนะครับ เราก็มาหมัก ให้มันเข้าน้ำนะครับ กากมัน EM กากน้ำตาลแล้วก็ปูนขาวนะครับ แล้วก็น้ำน้ำเปล่าธรรมชาตินะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็หมักให้ มัน เข้าเข้ากันนะครับทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืน หรือนะครับ หรืออ ลองจับดูนะครับว่ามันเย็นๆนะครับถ้ามันเย็นๆแล้วก็เอามาใส่ได้นะครับไม่ต้องกบหนานะครับกบรอบๆนะครับถ้ากบหนาเดี๋ยว มันจะเกิดการย่อยสลายแล้ว มันมันจะร้อนนะครับ นะครับกากมันมันจะร้อนแล้วทำให้ รากเรารากพืชเราเน่าได้นะครับ ก็ทำบางๆครับรอบๆต้นนะครับ แล้วเราก็กบไว้งั้นเลยครับ นะครับแล้วเขาก็กินอาหารแล้ว เหมือนเป็นการเร่งหน่อของน้องขึ้นมาเองนะครับ ก็ ก็ ผมว่ามันก็ เนี่ยครับดีครับเดี๋ยวผมมาไปชมกล้วยตานีด่างอีกต้นหนึ่งนะครับเอาใส่เหมือนกันนะครับ ใส่ตอน สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมครับ อ่านี่ครับ ท่านผู้ชมนี่ก็คือกล้วยตานีด่างนะครับ ก็ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็ปลูกประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ ต้นนี้สี่เดือน ก็ใส่เหมือนกันนะครับใส่กากมันเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นเม็ดเล็กๆๆครับ ก็ต้นนี้ก็ขุด จำหน่ายไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นทีนี้ก็จะมีหน่อมาใหม่ก็คือหนึ่งหนึ่งหน่อนะครับ อ่าสองนะครับ แล้วก็สามฝั่งนู้นนะครับ อ่า นี่หน่อที่สี่กำลังขึ้นนะครับ นี่ก็เพิ่งใส่ได้สองอาทิตย์นะครับ นี่ครับสองอาทิตย์ ใส่ไป แป๊บเดียวครับเหมือนเหมือนเป็นการเร่งให้ ให้ต้นแข็งแรงหรือว่า ให้เร่งหน่อครับ ก็จะ ก็จะ หน่อขึ้นเต็มนะครับ ต้นนี้ก็คือกล้วยตานีด่างนะครับ นี่ลูกเห็นไหมครับ ตานีด่าง ตานีด่างก็จะใหญ่กว่าฟลอริด้านะครับใหญ่กว่าฟลอริด้านิดนึงนะครับ ก็ ทีนี้เรานะครับกลับไป ต้นฟลอริด้านะครับต่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ กล้วยตานีด่างก็แล้วก็ มานะครับก็ดินนะครับ ดินก็ดินบ้านๆของเรานี่แหละครับ นะ ส่วน ต้นนี้นะครับมีคนจองแล้วนะครับ ให้น้องโตกว่านี้สักหน่อยแล้วก็จะ ทำการขุดไปขายนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่บ้านก็จะมีนะครับ ไปหาปูหาปลานะครับทำปลาน้ำเข่าปลาเราก็มาลดได้นะครับเห็นไหมครับ สังเกตได้จะเป็นเกล็ดปลานะครับเต็มเลยนะครับ ก็เป็นการนะครับเสริมธาตุอาหารให้ ต้นไม้ของเราครับได้อย่างดีเลยนะครับ เราชมครับคลิปต่อไปนะครับ ในการนะครับแก้ปัญหาเรื่อง หน่อเผือกพวกนี้นะครับสองต้นนี้เดี๋ยวผมจะทำอย่างไรติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับบ่าวก๊อฟก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามนะครับ ท่านที่กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้นะครับก็ ทางบ่าวก๊อฟก็ สวัสดีครับ